ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะถักขยายคอเสื้อช่วงแรกนะคะ จะเป็นแถวที่หนึ่งถึงแถวที่สิบสอง แล้วก็จะมีการใช้เคเบิลเส้นสั้นก่อน แล้วเปลี่ยนเป็นเคเบิลเส้นยาวนะคะ เทคนิคการใช้ตรงนี้ก็จะเป็น Magic Loop แต่ loop ด้านเดียว สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งแปดศูนย์ เสื้อ Knitting Summer ถักจากคอขยายลาย อี พี นี้เป็น อี พี สาม เราจะเริ่มถักขยายคอเสื้อตามผังลายนะคะ ผังลายจะมีทั้งหมด สามสิบ แถว พี่เมย์จะทำคลิปออกมาทั้งหมด สาม อี พี นะคะ อี พี สาม จะเป็นแถวที่หนึ่งถึงแถวที่สิบเอ็ด อี พี สี่ จะเป็นแถวที่สิบสองถึงแถวที่ยี่สิบสี่ อี พี ห้า นะคะ จะเป็นแถวที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบ แล้วเราก็จะคำนวณรอบอกกันนะคะ ผังลายตรงนี้เอาลงไว้ที่เว็บไซต์ค่ะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะ ถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณตามลิงก์ไปดูได้เลยนะคะ พี่เมย์ลงไว้ที่เว็บไซต์ เวลาถักนะคะ จะถักให้ดูหนึ่งช่วงลาย หนึ่งช่วงลายแบบนี้ ตั้งแต่ marker ถึง marker และจะถักคู่กันนะคะ เราจะเริ่มถักที่แถวที่สาม เพราะว่าลายตัวนี้เราถัก knit มาแล้วสี่แถวนะคะ สี่แถวตัวนี้ แถวที่สามก็คือแถวที่หนึ่งในลาย แถวที่สี่ก็คือแถวที่สองในลายนะคะ เราจะเริ่มที่แถวที่สามในผังลาย พี่เมย์จะถักให้ดูสามคู่กับสี่ ห้าคู่กับหก เจ็ดคู่กับแปด เก้าคู่กับสิบ แบบนี้นะคะ ทีละคู่ทีละคู่ แถวที่สามนะคะ ผังลาย จะเป็นการถัก knit สี่ตัว yarn over knit back yarn over knit สี่ตัว ต่อไปก็เป็น yarn over นะคะ แล้วก็ลายนี้สีฟ้าตัวนี้จะเป็นการถัก เอส แอล ทู เค วัน part over จบด้วยการถัก yarn over แล้วพี่เมย์ก็จะต่อด้วยแถวที่สี่ แถวที่เป็นเลขคู่ แถวที่สี่ แถวที่หก แถวที่แปด แถวที่สิบ แถวที่สิบสอง เป็นการถัก knit อย่างเดียว มาดูแถวที่สาม พอถักให้ดูหนึ่งช่วงลายคุณก็ถักต่อให้ครบนะคะ อันนี้พี่เมย์ถักชุดสุดท้าย พอเราเลื่อน marker เสร็จแล้วนะคะ มันจะเริ่มโดยการที่ถัก knit สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ yarn over ปัดไหมขึ้นมานะคะ knit back เวลาถัก knit นะ มันจะมี knit front ก็คือห่วงนี้ knit back ก็คือห่วงหลัง yarn over ก่อนนะคะ แล้วค่อย knit back Yarn over knit front สี่ตัว สอง สาม แล้วก็สี่ มันจะเหลือสามห่วงก่อนถึง marker นี่ค่ะ สามห่วงสุดท้าย ลายที่ถักคือ yarn over เอส แอล ทู เลื่อนสองห่วง เค วัน ก็คือ knit one pass over ก็คือยกสองห่วงตัวนี้ข้าม จบโดยการถัก yarn over แล้วเลื่อน marker ลายต่อไปเป็นลาย knit ถัก knit วนรอบ สำหรับแถวที่สี่ แถวที่สาม หลังจากถักให้ดูแบบนี้คุณก็ถักให้ครบจำนวนทั้งหมด สิบสอง ลายนะคะ ตรงนี้ อันนี้พี่เมย์ถักเป็นลายชุดที่สิบสองพอดี แล้วมันก็จะมาต่อด้วยแถวที่สี่ แถวที่สี่ถัก knit ค่ะ เวลาเราถักลาย knit มาดูวิธีเลื่อน marker นะคะ เลื่อน marker ยังไงไม่ให้เกะกะมือ ตรงนี้เป็น yarn over เราก็ถักลาย knit ปกติ นับห่วงให้ครบนะ ห่วงอย่าให้ขาดนะคะ ค่อยๆทำทีละชุด ทีละชุด นี่ค่ะ อันนี้เป็นตัว yarn over เราก็ถักลาย knit knit ก็เป็น knit front ถ้าเราถักลาย knit marker ห้อยมาข้างหน้า มันจะไม่เกะกะ ถ้าเราถักลาย purl มันจะห้อยไปข้างหลัง เนี่ยให้มันปัดมาข้างหน้า ถักลาย knit วนรอบค่ะ เดี๋ยวมาดูแถวที่ห้ากับแถวที่หก ต่อไปแถวที่ห้านะคะ แถวที่ห้าสีชมพูตรงนี้ ลายมันถักก็คือ เค ทู together นะคะ knit สอง yarn over knit yarn over knit back yarn over knit yarn over knit สอง แล้วตัวนี้ เอส เค พี ฝั่งทางซ้ายเนี่ยถักเหมือนกับแถวที่สาม วิธีถัก วิธีถักแถวที่ห้านะคะ หลังจากที่เราเลื่อน marker เสร็จแล้วนะ สองห่วงตรงนี้ ถัก เค ทู together ต่อไปถัก knit นะคะ สอง อ่ะ แล้วตรงนี้นะ ถัก yarn over knit ต่อไป yarn over knit back yarn over knit yarn over แล้วก็ knit สองห่วง สองห่วงต่อไป S K P สามห่วงตรงนี้ถักเหมือนเดิม นี่นะคะ สามห่วงนี้จะเป็น yarn over เอส แอล ทู เค วัน Pass over งานจะจบโดยการที่ถัก yarn over เลื่อน marker แถวต่อไปแถวที่หก จะเป็นการถัก knit เราก็ถัก knit วนไป จนถึง marker เดี๋ยวพอลายมันเริ่มขยายนะคะ เราจะเปลี่ยนไม้ knit ไม้ knit จะใช้ สามจุดห้า เหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนเคเบิล จากเคเบิลเส้นสั้นเป็นเคเบิลเส้นยาว ให้รับกับห่วงที่มันขยายออก เลื่อน marker นะคะ แล้วถัก knit ต่อ ถัก knit ต่อวนรอบค่ะ สำหรับแถวที่หก เริ่มเห็นลายแล้วนะคะ วิธีถักแถวที่เจ็ดนะคะ หลังจากตรงนี้จบด้วยการถัก yarn over เลื่อน marker เค ทู knit สองห่วง yarn over knit สอง ต่อไปนะคะ yarn over knit back yarn over knit สองตัว yarn over knit สอง S K P yarn over slip two knit one แล้วยกสองห่วงข้าม pass over อย่าลืมจบโดยการถัก yarn over เลื่อน marker มาข้างหน้า แถวที่แปดจะเป็นการถัก knit วนรอบ อันนี้แถวที่แปดนะ ให้ตรวจห่วงตรงที่เป็น yarn over ตรงนี้ด้วยก่อนที่จะถึง marker ตัวนี้ห่วงนี้ เลื่อน marker มาข้างหน้า เราถัก knit ต่อ ต่อไปเป็นแถวที่เก้านะคะ พอเราเลื่อน marker เสร็จแล้วนะ ถัก เค ทู ถัก knit นะคะ พอถัก knit สองเสร็จแล้วนะคะ yarn over ต่อไป knit สาม yarn over นะคะแล้ว knit back yarn over knit สาม yarn over knit สอง ไป S K P S K P เหลือสามห่วงนะ yarn over S L ทู K วัน part over จบด้วย yarn over แล้วถักลาย knit แถวที่สิบจะเป็นการถัก knit วนรอบนะคะ พี่เมย์จะเปลี่ยนไม้ knit นี่นะถักมาประมาณสี่ตัวห้าตัว เปลี่ยนไม้ knit ถอดหัวไม้ knit ด้านที่เป็นด้านขวาออก หมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนเข้าหาตัวเรา แล้วตรงท้ายนี่นะ เราจะใส่ตัวนี้ไว้ กันหลุด ล็อกไว้ก่อนนะคะ หัวไม้ knit อีกอันหนึ่ง เราจะเอาไปใส่เคเบิลเส้นใหม่ หนึ่งด้าน ล็อกตัวล็อกไว้ เวลาล็อกนะคะ หมุนตามเข็ม หัวด้านนี้ที่เป็นเคเบิลเส้นยาว เราใส่ไม้ knit สามจุดห้า เข้าไป ไม้ knit ตรงนี้เป็นไม้ knit แบบเปลี่ยนหัวได้นะคะ ถ้าสนใจสั่งซื้อก็ต้นคลิปจะมีลงผลิตภัณฑ์ไว้ตรงมุมตรงนี้ค่ะ พี่เมย์ใช้ของยี่ห้อนิดโปรนะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว เราจะเปลี่ยนไม้ knit นะคะ ย้ายไม้ knit จากเคเบิลเส้นสั้นมาอยู่เคเบิลเส้นยาว เราก็ใช้เส้นยาวถัก วนรอบ จนมาถึงจุดเดิมตรงนี้ เส้นสั้นมันก็จะหลุดไป พอมันหลุดออกไปเสร็จแล้ว เราก็จะย้ายไม้ knit ฝั่งด้านซ้าย อันนี้ค่ะ จากเคเบิลเส้นสั้น ไปใส่เคเบิลเส้นยาว เราก็จะใช้เคเบิลเส้นยาวในการถัก แถวนี้เป็นแถวที่สิบนะคะ จำนวนห่วงมันเริ่มขยายออกมาแล้ว เนี่ยดูจากดูจากห่วงที่มันอยู่ในเคเบิลเส้นสั้น จำนวนห่วงมันเพิ่มขึ้นนะคะ พี่เมย์จะขยาย เราก็ถักด้วยลาย knit วนรอบ ลายที่ถักตรงนี้จะเป็นแถวที่สิบไปเป็นวิธีถักแถวที่สิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้เป็น yarn over นะ yarn over เสร็จแล้วเลื่อน marker มาค่ะ ต่อไป เริ่มด้วย เค ทู together knit สองตัว yarn over knit สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ yarn over นะคะ knit back yarn over แล้วก็ knit สี่ตัว yarn over knit สอง เอส เค พี พอ เอส เค พี เสร็จแล้วตรงนี้เหลือสามห่วง yarn over เอส แอล ทู ก็คือเลื่อนสองห่วง เอส แอล ทู เค วัน K ก็คือ knit pass over ยกสองห่วงข้าม จบด้วย yarn over เลื่อน marker แล้วให้เราถักแถวที่สิบสอง แถวที่สิบสองเป็นการถัก knit วนรอบ ตรงนี้เคเบิลมันจะเป็นเส้นยาว แล้วมันจะมี loop วิธี loop นะ อันนี้เป็น loop ด้านเดียวนะคะ เราต้องประคองตัวห่วงให้ดีอย่าให้หลุดนะ พอเราถักมานะคะ ตัวห่วงมันจะหมดจากไม้นิดฝั่งซ้าย วิธีลูปก็ดันตัวนี้เข้า ดึงตัวด้านล่างออกมา ดันตัวนี้เข้า อันนี้ลูปด้านเดียวค่ะ แล้วก็ดันตัวบนเข้า ดันตัวบนเข้า ถ้าเคเบิลมันยังยาวอยู่ เราก็พาดมา พอพาดเสร็จนิ้วโป้งกด ไหมอยู่ด้านบน ถักขยายไปเรื่อยๆ จนจำนวนห่วงมันเต็มเคเบิลใหญ่ เคเบิลเส้นยาวนะ แถวที่สิบสองเป็นการถัก knit วนรอบ สำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่เมย์สาธิตถึงแถวที่ สิบสอง แล้ว อี พี ต่อไปเราจะมาถักแถวที่ สิบสาม ถึงแถวที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลย จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ผังลายก็จะลงไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บก็จะอยู่ใต้คลิปเช่นกันนะ ถ้าคุณดูคลิปวิดีโอนี้ผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอคำอธิบายจะโชว์ออกมา ถ้าคุณต้องการดูคลิปอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องการรอเวลานะคะ ต้องการดูทันทีหลังจากที่พี่เมย์อัปโหลดเสร็จแล้ว ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade ได้ค่ะ เป็นการสมัครรายเดือนนะคะ เดือนละ ห้าสิบ บาท คลิปวิดีโอตรงนี้พี่เมย์จะทำเป็นคลิปล่วงหน้ากำหนดวันเวลาโพสต์ไว้เรียงลำดับนะคะ เรียงลำดับตามคิวตามวันเวลา คลิปจะออกเฉลี่ยแล้วทุกวันนะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ สำหรับเสื้อตัวนี้และเสื้อตัวอื่นๆด้วยนะคะ ถ้าคุณต้องการดูคลิปก่อนใคร ไม่ต้องการรอเวลาก็สมัครเป็นสมาชิกช่อง YouTube Mathineehandmade ได้นะคะ สนับสนุนพี่เมย์ ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอค่ะ สนใจอุปกรณ์ก็ดูได้ที่ต้นคลิปนะคะ จะมีแปะลิงก์ผลิตภัณฑ์ไว้ตรงมุมตรงนี้ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ